กลับมากันอีกแล้วนะครับกับน้องโตโต้เจ้าเก่าเจ้าเดิม เพิ่มเติมคือตอนนี้ผมได้ทำฟิตเครื่องใหม่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากคลิปล่าสุดที่เราเจอน้องโตโต้เนี่ย ก็ปรากฏว่ามีเสียงสวรรค์เกิดขึ้นแล้วก็ได้ลาโลกนี้ไปซาเล้งยังแซง เป็นอะไรเนี่ยโอเคนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับน้องโต้ของเรา ได้ สวรรคตแล้วนะ ไม่นะ น้องโต้มันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยสูบติดนั่นแหละครับสูบติดลูกเบรกอะไรก็เรียบร้อยเลยเดี๋ยวขออนุญาตเอาขาตั้งคู่ขึ้นก่อนนะ ท่านผู้ชมบอกผมหน่อยว่ามุมกล้องมันโอเคไหมมันโอเคนะอ่ะโอเค จากที่ไปดูมุมกล้องมาเมื่อกี้กล้องแม่งก็ไม่ได้เห็นหน้ากูเลยอ่ะ วันนี้น้องโตโต้ผมก็ได้ฟื้นคืนชีพมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาพร้อมกับการ อัพ step ใหม่นะผมก็ได้ทำการจัดลูกเซีย ลูกแท้นะครับลูกแท้53ซึ่งโคตรแพงแพงชิบหายแล้วก็มี cam นะครับใส่ cam เข้าไป1ตัว ก็ไม่รู้ว่า cam ยี่ห้ออะไรเหมือนกันนะครับคือน้องเป็ดเขาใส่ให้ละน้องเป็ดเขาค่อนข้างที่จะเชี่ยวชาญเวฟ110อยู่แล้วเขาบอกว่าพี่ออย cam ตัวนี้ดีพี่ออยต้องซื้อพี่ออยทำแค่ลูก53มายังไงพี่ก็วิ่งไม่ออกโอเค เชื่อน้องเป็ดก็เลยอ่ะเอา cam ด้วยแล้วกันตอนนี้คือมันยังไม่จบนะเพราะว่าหลังจากใส่ cam ตัวใหม่เข้าไปปุ๊บเนี่ยเหมือนเสียงโซ่ราวลิ้นจะดังไม่รู้ว่าเสียงโซ่หรือเสียงวาล์วเดี๋ยวต้องไปปรับองศากันใหม่อีกนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับไปปรับกันอีกนิดหน่อยนะก็ไม่ได้มีแค่ลูกสูบที่ติดนะครับสาเหตุที่ลูกสูบติดเนี่ยมันมีผลพวงมาจาก อะไรหลายๆอย่างอยู่ในเครื่องนะทั้งพวกเฟืองน้ำมันเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องอย่างเงี้ยเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องของผมเนี่ยมันก็สึกหรอมันก็ล่อยหลอหลุดไปนะครับพอดูเหมือนว่าเจ้าของเก่าเครื่องคันนี้เขาก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากนะเขาก็ปล่อยแบบ ขี่ไปชิวๆสบายๆนะไม่สบายละลำบากกูนี่แหละมาซื้ออะไรครับ ให้บักโตตอนนี้ก็อะไรผมบางอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวช่างกำลังไปเอา อะไรมาอีกทีอยู่ ใครจำได้ว่าคลิปก่อนเนี่ยผมสูบติดไปนะจำได้ไหมแม่งดังเอียดเป็นเสียงสวรรค์เลยนะก็มาคว้านลูกเสีย53ผมคาดหวังว่าผมจะตามหา100 GPS ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปประกอบกันลืมบอกช่างว่าควานแบบไม่ต้องรันอิน เปลี่ยนก็เปลี่ยนพวกเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องใหม่เปลี่ยนโซ่ราวลิ้นใหม่นะครับก็ ยังทำไม่จบหรอกเดี๋ยวตอนเย็นก็เอาไปทำอีกนะครับเพราะมันยังมีเสียงเครื่องอะไรที่มันยังดังอยู่เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ท่านผู้ชมฟังแล้วกันรถรุ่นนี้นะครับเวลาเราเอากุญแจ ฉันต้องเดินไปเอากุญแจใช่ไหมเนี่ยให้ตายสิ โอ้ยลุกก็ลุกยากแม่งเอ้ยแม่งแผลท่านผู้ชมเห็นแผลไหมถ้าใครเคยเป็นแผลที่เข่านะผมบอกเลยว่ามึงทรมานนะนั่งก็โอยลุกก็โอยก็นะแผลนี้ผมได้มาจากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมขับ CBR มาไปตรงสี่แยกไฟแดงไหมตอนนั้นผมขับมาด้วยความเร็วประมาณหลัก10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ข้างหน้าเนี่ยเป็นสี่แยกไฟแดงมันจะมี ไฟเขียวนะครับตอนนั้นผมจำได้ว่าเป็นไฟเขียวขี่ไปปุ๊บในจังหวะที่ใกล้จะถึงสี่แยกไฟแดงอะฮะไฟเขียวแม่งเสือกเปลี่ยนเป็นไฟแดงเว้ยแล้วทีนี้ผมก็เลยเบรกหน้านะครับเบรกหน้าไม่ได้เบรกแรงนะเบรกเบาๆเองแต่เผอิญวันนั้นเนี่ยเขามีการขุดถนนแล้วทีนี้พวกเศษขี้ดินเศษหินเศษเล็กๆมันมากองกันบนถนนไงแล้วทีนี้ผมเลยเบรกหน้าปั๊บ พับเลยเบรก ขี่สมมติว่าผมขี่อยู่เงี้ย เบรกหน้าปุ๊บปุ๊บแล้วก็ล้มไปเลยนะครับรถทับขากูเรียบร้อยเลยแผลใหญ่มากใครกินข้าวอยู่นี่ปิดคลิปนี้ไปเลยนะครับเห็นแผลผมท่านอาจจะกินข้าวไม่ลงได้นะเดี๋ยวผมธุดงค์ไปเอากุญแจก่อนแล้วกัน ไมค์ผมมันไม่น่าจะรับเสียงท่อได้เสียงน่าจะแตกมากๆครับเพราะว่าเราอยู่ในห้องแบบห้องปิดนะครับ รุ่นนี้ต้องกำเบรกสตาร์ทด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆฟังดีๆเพื่อนๆจะได้ยินเสียงของ อะไรแบบดังกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กไม่รู้ว่าเป็นเสียงวาล์วหรือว่าเสียงโซ่ลาลินนะครับเดี๋ยวตอนเย็นจะไปเช็คอีกทีนึง โอเคเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวข้างบ้านเขา อวยพรนะครับก็ท่อที่ผมใส่ตอนนี้ก็เป็นท่อ ปลาย18นะครับของเอาของ R3 มาใส่ก่อนแล้วกันเพราะว่ามันไม่มีท่อใส่จริงๆนะครับจริงๆมันก็มีแหละแต่คือพอใส่แล้วเสียงมันดังมากๆนะครับด้วยความที่ว่ามันเหมือนรถเข้าเกียร์3แล้ววิ่งอยู่ตลอดเวลานะครับเสียงรอบมันค่อนข้างสูงแล้วก็ดังกว่าความเป็นจริงแบบสมมติว่ามึงวิ่งอยู่40อย่างเงี้ยแต่เสียงปาไปแบบกูนึกว่าวิ่ง80แล้วอย่างเงี้ย ก็เลยอ่ะเดี๋ยวใส่กระบอกยาวๆไว้แล้วกันเสียงมันจะได้ไม่แสบแก้วหูชาวบ้านมาก ในระหว่างที่ผมรอทำท่อใหม่นะครับผมจะทำเป็นท่อทรงเซ็ง
เฮ้ย ทรงเซ็ง ผมเจอทรงเซ็งครับผม
ใช่ครับเพื่อนๆฟังไม่ผิดผมจะทำทรงเซ็งไม่ใช่ทำแค่ท่อผมจะทำทั้งคันเลย ผมจะทำทั้งคันให้เป็นทรงเซ็งเลยจะใส่อาร์มย่นใส่ล้อขอบเล็กๆใส่ท่อเชงถอดกาบถอดชุดสีโหลดหน้าโหลดหลังทำทุกอย่างให้มันเป็นเชงผ่าโค้งด้วยนะเชงต้องผ่าโค้งของแท้ต้องผ่าโค้งสาเหตุที่ผมอยากทำทรงเซ็งก็เพราะว่าเนี่ยท่านผู้ชมก็เห็น อัตราเร่งของรถคันนี้ไปแล้วนะครับว่ามันน่ารักมากๆเลยมันดูเป็นมิตรต่อผู้ขับขี่มากๆนะครับแบบว่าใครอยากหัดขับมอเตอร์ไซค์ ก็ไม่เหมาะกับรถคันนี้อยู่ดีเพราะแม่งช้าชิบหายนะครับต่อให้ทำลูก53มาผมยังรู้สึกว่านี่มันยังช้าอยู่เลยนะผมชอบอะไรที่มันขัดแย้งกันอัตราเร่งมันตะมุตะมิน่ารักมากแบบบิดหมดปอกแบบความเร็วแบบแอบขึ้นอยู่อย่างเงี้ย แล้วผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยในเมื่อรถมันไม่แรงแต่ถ้าเราทำทรงให้มันแรงอ่ะมันจะเท่ขนาดไหนวะผมก็ชอบอะไรที่มันขัดแย้งกันอย่างเห็นบอกจอกปะบอกจอกเนี่ยคือเครื่องมันใหญ่ใช่ไหมมันทำมันผมทำมันแรงนะแต่ผมก็ใส่ชุดสีกากๆใช่ไหมชุดสีแบบ แตกๆใส่กระจก ซีดๆชุดสีพลาสติก เทาๆมนๆผมชอบความหมกอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เรียกได้ว่าจะเรียกหมกได้ไหมมันก็ไม่ได้อะเพราะเครื่องมันไม่น่ามีอะไรหมก เรียกว่าทำทรงแล้วกันทำทรงเหมือนแรงทำทรงเหมือนโหดแต่วิ่งโหมดคิตตี้แต่งสำนักซิ่งวิ่งสำนักสงฆ์ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมรอขี่ run-in ไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้า run-in เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะส่งคันนี้ไปขึ้นท่อกันไปขึ้นท่อจัดสภาพจัดทรงอะไรให้มันเป็นทรงเซ็งกันนะครับมันเรียกทรงเซ็งหรือทรงเชงนะ ทรงเชงใช่ไหมเออทรงเชงไม่ใช่ทรงเซ็งนะครับผมเจอทรงเซ็งเดี๋ยวผมก็จะเอาคันนี้ไป วิ่งให้ดูนะครับว่า test เสียง test sound หน่อยว่าเสียงมัน น่ารักตะมุตะมิขนาดไหนทำลูก 53 มาแต่ผมก็จะไม่อัดสุดนะเพราะว่ายังอยู่ในช่วงระยะเวลา run-in ก็ขี่ให้ดูเซิร์ฟๆก่อนแล้วกันว่าทำ53 มามันอัตราเร่งประมาณไหนนะครับไปเดี๋ยวไปดูกัน ลูกโตสตาร์ทยาก นั่นแหละครับเป็นไงอัตราเร่งสำหรับผมส่วนตัวผมว่ามันก็ดีขึ้นอยู่นะดีขึ้นอยู่ประมาณสัก 30% แล้วกันมีโอเดิมๆที่ผมมีขี่อยู่ที่บ้านเนี่ยยังดึงกว่าคันนี้เลยมันอาจจะมีดีที่ตีนปลายก็ได้ตีนคือตีนต้นอาจจะห่วยอย่างเงี้ยแต่ตีนปลายมันอาจจะดีตอนนี้ผมยังไม่กล้าขี่ตีนปลายเพราะว่ารถเพิ่งทำลูกมาแบบไม่กี่วันเลยสดๆร้อนๆเลยรอผ่านไปสักอาทิตย์นึง ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราไปวิ่งซิ่งตีนปลายดูแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตบักโต้คร่าวๆก่อนแล้วกันครับหลายคนให้ความสนใจเยอะมากเลยนะผมก็ไม่คิดว่าคนมันจะสนใจรถเน่าๆอย่างนี้ <laughs> ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่สนใจและเอ็นดูน้องโต้นะครับผมอ่ะถ้าคลิปหน้าผมถ่ายรถคันไหนอีกถ่ายน้องโต้หรือว่าจะถ่ายคันนู้นคันนี้ให้ดูอีกเดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ